สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม นี่ก็จะมาอัปเดตนะครับ กับทีมงานดูวาแท็กเตอร์ พอดีว่าเมื่อกี้น้องเขาโทรมานะครับ มีทางด้านของมุกตารีนะครับ ก่อสร้าง เอ็ม ซี แกตักอยู่อีกบ่อหนึ่งครับของดูวาแท็กเตอร์เหมือนกันอ่ะอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวผมจะแวะไปประเดี๋ยวอ่ะอยู่ช่วงนี้มันไม่เห็นพอดีว่าแกตักอยู่ บนยอดนะครับเมื่อกี้เห็นสิบล้อดำปีนขึ้นเมื่อกี้ ส่วนฝั่งทางด้านนี้อ่ะดูวาแท็กเตอร์แกก็ ตักเองนะครับเป็นสามสองศูนย์สี่ เดี๋ยวกำลังตักใส่สิบล้ออยู่หรือเปล่านะครับยังไม่เห็นตัวรถเลย ดูทางขึ้นก่อนนะครับที่ผมถ่ายคลิปก่อนให้ชม น้องเขาทำทาง ทางก็โห โหด เหมือนนรกเลยดิ่งลงเลยครับตอนนี้ถ้าเบรกแตกนี่ก็โอ้โห สองร้อยแรงม้าต้องมีเลย <laughs> แล้วก็ ไปเลี้ยวหยุด ที่ในน้ำนู่นนะครับ อ่ะนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ รถ ร็อก ไม่ธรรมดาอยู่แล้วเป็นคู่แข่งพี่ลง สมัยก่อนอืม โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆครับเลาะขึ้นไป ขึ้นเขากัน ถ้าภาพมันสั่นก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ไม่มีไม้กันสั่นครับ ตอนนี้งบยังไม่ถึง งบมีก็แจกให้ผู้ชมนี่แหละครับที่ดู บอกแล้วช่องผมเป็นช่องการกุศล ทำในสิ่งที่รักจริงๆครับอันนี้ รายได้ก็ให้ท่านผู้ชมที่ชม ผมก็แค่อยากให้คนรู้จักเท่านั้นเองครับ ไม่อยากมีอะไรมากมายที อันนี้บอกมาจากใจเลยนะครับ ไม่ได้สร้างเพื่อจะเอาเงิน เข้าตัวเองเลย ช่องของผมก็ได้ รายได้สองครั้งแล้ว ก็แจกไปหมดเลยครั้งแรกก็ทำบุญไปทั้งหมด แจกให้ ผู้ยากไร้ เด็กมูลนิธิเด็กกำพร้าเหมือนกัน เดี๋ยว มาดูร็อกลงกันครับนี่ก็ได้ยินเสียงแล้วเมื่อกี้ หอบเหมือนกันครับเดินขึ้น แสดงว่าไม่ธรรมดา สูงอยู่เหมือนกันชัน ได้ยินเสียงครับร็อกกำลังมา อือหือ โอ้ถ้าเบรกแตกนี่โอ้ตรงมาทางด้านผมเลยนี่ อยู่ตรงนี้พอดีเลยอือ อย่าลืมกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอ้โหมีชูสองนิ้วด้วยโชเฟอร์ อืม ดูทางลงซะก่อน ถ้าหม้อลมนี่สายหลุดนี่ เรียบร้อยเลย อืมต้องพิง ผนังอย่างเดียว โอ้ดูเกียร์โลนะครับเกียร์หนึ่ง เครื่องนี้ร้องเลย อ่ะโอเคผ่านแล้วครับถ้าตรงนั้นโอ้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับอืม ว่าเขาทำแบบไหนกัน อ่ะตอนนี้หยุด ใส่เกียร์ก่อนครับอ่ะพักเกียร์ อ่ะใส่เกียร์ เดินหน้าใหม่ เพื่อให้มีกำลัง โอเคนะครับเรียบร้อย นะครับตอนนี้ก็ผมมาอยู่ข้างบน ก็ได้มี สองสี่เหมือนกันคันนี้ ของดูวาและก็มีของมุกตารีนะครับอ่า ก็ต้อง อ่าแก้ไขนิดนึงที่ผมพูดเมื่อกี้ข้างหน้าอ่าพอดีว่าแกขึ้น ทางฝั่งนู้นนะครับอ่าแกไม่ได้ตักทีครับไม่ได้เอาไมโครมา แกก็เอาจาก สามสองศูนย์สี่คันนี้เหมือนกันของดูวาตักให้ โอ้นี่ก็หน้าดินสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางลงครับเมื่อกี้ที่ผมถ่าย ทางขึ้นก็แกขึ้นฝั่งนู้นเลยนะครับพอดีว่าไม่ต้อง อ่าไม่ต้องเบียดกันขึ้นนะครับพอดีว่าฝั่งทางนู้นมันก็ ไม่ชันเท่าไหร่ ขึ้นง่ายหน่อย อืม โอเคนะครับไปสัญญาณนะ ตรงนี้ก็ยัง หมุนไม่ได้นะครับทางมันยัง แคบเกินถ้าน้องเอาตรงนี้ก็น่าจะ เปลี่ยน ได้เลยนะครับทำที่กลับรถอืมก็ไม่ต้องหักศอกเยอะเกินนะครับ อืม เป็นสามสี่มา มันก็เป็นงานถมของอ่ะสะพานตรงนั้นเลยนะครับที่ถม แล้วก็เริ่ม เจาะตรงนี้แล้ว ก็จะให้กว้างขึ้น ได้เป็นคำทางที่แล้ว มันก็เป็นมุกตารีเหมือนกัน อีกสองสามขั้นเลยต่อคิว สามหก ของดูวาแทรกเตอร์น่าจะ ถมที่นะชาวบ้านหรือเปล่า ถ้าเอาหน้าดินแบบนี้นะครับ ใช่ ถ้าถมไหลทางส่วนใหญ่ก็จะเจาะด้านล่างนู้นนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันมีหิน ปนด้วยครับ ข้างบนนี้มันไม่ผ่านครับเป็นหน้าดินเทไปแล้วอ่า ผู้คุมงานน่าจะให้ถมใหม่นะครับ บางทีก็ประมาณอ่ะหนึ่งคิว พี่ใหญ่ของเราอ่าไม่อยู่แล้วนะครับสามสองห้า บี แอล นะครับ เสียดายเลยนึกว่าตักกับคันนั้นนะครับจะได้ดู ครับตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้ว สามสี่ ดูครับวิวสวยมากเลย ฝั่งนู้นก็เป็นของนายกนะครับที่เห็น เหลื่อมๆออกมานะครับ แกตักนะตอนนี้เห็นรถดำวิ่งอยู่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ สามแปดลงไปแล้ว อืมเดี๋ยวสามหกมาแทน เป็นอีซูซุนะครับอ่ามกตารีก็เล่นติดดัม อ่าทุกยี่ห้อนะครับ แต่ที่ยังไม่เห็นก็คือฟูโซ่นะครับอ่ายังไม่เห็น อีซูซุฮีโน่ยูดีมีหมดแล้ว อืม อ่านี่ก็เรามาต่ออีกอ่าสักนิดนึงอ่าก่อนจะจบคลิปนะครับ อ่าเดี๋ยวก็จะบอกอ่า ทางนะครับ พอดีว่าอ่าที่เจาะไปฝั่งนี้นะครับพอดีว่ามันเป็นภูเขาลูกเดียวกันนะครับเมื่อกี้ผมเดินไปนะครับอืม ก็เลยเบิกทางนะครับฝั่งนู้นเลย ก็คือว่าจะได้อ่ะตักเป็นแนวทีเดียวเลยภูเขารวมไปเลยนะครับอืม ขึ้นฝั่งนู้นก็ได้แล้วก็อ่าขึ้นฝั่งนี้ก็ได้นะครับอ่าลงก็ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน อืม นี่ก็เป็นสามเจ็ดนะครับอยู่ดีเป็นสามเจ็ด ด้านล่างมันก็มีอีกครับรถจอดเป็นแนวเลยนะครับของมุกตารี แกน่าจะวิ่งประมาณสิบกว่าคันได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวรอแกตักใส่ยูดีเซก อืม เดี๋ยวก็น่าจะพักกินข้าวสัก พักหนึ่งนะประเดี๋ยว แล้วก็เต็มนะครับ พร้อมออก อืมดูนะครับในการตีวงอ่า อันนี้ก็ยังไม่หักเลยนะครับอ่าสามแปดเมื่อกี้อ่า ในหัวแกหักเลยเมื่อกี้อ่าคือว่าไม่ต้องถอย คือว่า อ่ารอบเดียวลงได้เลย อ่านี่ก็ต้องมีตั้งลำใหม่ก่อนนะครับ น่าจะโอเคครับโอ้โหดูยางครับดูยางหน้าครับ พับเลยเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อย อ่ะสามเจ็ด เมื่อกี้สามหกนี่สามเจ็ดมาต่อโอ้โหสามแปดอืมมามีเกือบ ทุกรุ่นนะครับ